ทุกคนคือเมนูมันเยอะไปหมดแล้ว
สวัสดีครับ เราเปิดมาด้วยนะครับ เมนูนะครับ สีเหลืองทองอร่ามเลยครับ อันนี้ ถ้าทีเด็ดแบบสุดๆเลยนะครับ ก็จะเป็นหอยนางรมทอดนะครับ ขอจัดบรรเลงเลยนะครับ สายเนื้อนะครับ เอ ไฟ นะครับ อันนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาย่าง เขาก็ต้องบอกว่าให้ย่างทั้งใบเลยนะครับ แต่ว่าผมทำผิดนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาแก้ให้ครับ
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so
แล้วต่อจากนี้ไปนะครับ ก็เป็นเนื้อ เอ ไฟ ตามด้วยปลาหิมะนะครับ หรือที่เรียกว่านะครับ ปลาฮาริบักนะครับ ต่อมานะครับ หอยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ หอยเป๋าฮื้อครับ
คน
อันนี้เลยนะครับ
เป่าฮื้อนะครับ
ถ้า
เป็นชิ้นนะ
เป็นสายซูชิ
ชิมก่อน
จริงๆก็อยากจะลองกินหอยแบบนี้มากนะฮะ
อืม
หอยเป๋าฮื้ออันนี้นะครับ
อืม
คือผมก็ไม่ทราบว่ายังไงนะฮะล้างยังไงไม่ให้มีมีกลิ่นเหม็นนะครับ
เนี่ย
ทำได้ดีมากนะครับ
โคตรดี
เป็นหอยซูชินะครับ ก็ต้องสดมากระดับหนึ่งแล้วนะครับ
มันมีสลัดเป่าฮื้อนะมะลองยัง
ต่อมาตรงนี้นะครับ เนื้อ เอ ไฟ นะครับ คือนุ่มมากครับ ท่านผู้ชมแล้วก็มันจะน้อยนะครับ ส่วนเนื้อ เอ โฟร์ นะครับ เอ่อ มันฉ่ำแล้วก็มันเยอะมากนะครับ แต่ว่าหอมละมุนสุดๆเลยครับ นุ่มมาก
อันนี้โหดฮะ
อันนี้นะครับท่านผู้ชม
หอยเม่น
อันนี้คือสุด
โหอันนี้แบบว่า
จริงนะครับ จะเป็นหอยเม่นนะครับ สายพันธุ์ อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะ แต่ว่านะครับ จะแห้งๆครับ แล้วก็มันหวานไม่มีกลิ่นคาว หรือกลิ่นคาวแทบจะไม่มีเลย แต่ว่าเป็นกลิ่นหอมซะมากกว่านะครับ
อืม
คือ
ดีมากโอ
มัน หอมกว่าที่เคยได้ทานมา หลายๆที่นะครับ
วันนี้มันอุยหนีแบบ
อันนี้นะครับ คือเด็ดจริงครับผม
หวานฉ่ำมาก ครับ ไม่คาวเลย
พี่หนุ่ยนะครับจะมา ย่างเนื้อให้ผมกินเลยนะครับ เป็นเกียรติมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่หนุ่ยนะครับ
อันนี้คือเนื้อที่ยังไม่ได้ย่าง สำหรับย่าง
อื
แล้วก็จะมีเป็นเทปันยากิ
ม
เอ ไฟ นะครับ
อ่า
ใช่ นะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของโฟกาเป็นซูชิโฟกา
อ่า
นะครับโรยด้วยซอสปลาไหล
เราจะต้อง เมื่อกี้ ผมเข้าใจผิดอ๋ออันนี้อันใหม่อ่า ได้ลองนะครับ
อันนี้นะครับก็เป็นปู มาใหม่นะครับ เท่าที่ผมเห็นก็เพิ่งเห็นครั้งนี้ครับ น่าจะเป็นปูราชนีนะครับ น่าจะเป็นปูซูไวนะ ไม่น่าใช่ปูทาราบะครับ ก็เป็นแบบขูดๆมาแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะครับ พอดีกลัวอิ่มนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาต้องลองดูนะฮะ ลองแล้ว บอกด้วยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟสดเลยนะครับ สมัยก่อนมาก็กำลังตั้งอยู่เลยนะ ตอนนี้มีน้ำผึ้งและน้ำเชื่อมเลยนะครับ น้ำผึ้งครับ ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าที่ไหนมีน้ำผึ้งกับเครื่องชงกาแฟนี่คือ เป็นอีกเลเวลสูงไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นเนื้อ ปลาโทโร่นะครับ เป็นแบบ ติดมันเยอะเลยนะครับ หาทานยากครับ โทโร่แบบมีมันเยิ้มๆอย่างเงี้ยของจริงเลยนะครับ แล้วก็มีโทโร่แบบที่มันน้อยๆด้วยครับ มาดูลายขนมหวานกันนะครับ ทุกอย่างนะครับพรีเมียมหมดนะครับ ไอติมที่ว่าของ ยี่ห้อเฮดนะครับว่าอร่อยแล้วนะครับ ผมว่าเจอที่นี่ก็คือสุดนะครับ
โอ้โหจานจานสวยมาก จานสวยมาก
แล้วนี่นะครับน้องผู้หญิงน่ารักมากนะครับ คอยทักทายเรา และเล่นกล้องกับเราตลอดนะครับ ชอบมากครับ น่ารักครับ ขอเก็บเมนูไว้เป็นความทรงจำนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโฆษณาอะไรผมเลยนะ ผมอยากทำเองนะครับ แล้วก็มาเที่ยวนะครับ ขอเก็บไว้เป็นความทรงจำจริงๆนะครับ เพราะว่าเรากินไปเราก็จำอะไรไม่ได้หมดหรอกนะครับ ทำอย่างนี้ไว้ มันกลับมาดูแล้วฟินมากเลยครับพอหลังจากนั้นเสร็จนะครับ เราก็มาที่เซ็นทรัลปาร์คก่อนเลยนะครับ เซ็นทรัลปาร์คเป็นยังไงบ้างคนเพียบเลย
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward. I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet.
ได้มาเดินต่อที่เซ็นทรัลปาร์คนี้นะครับ ดูผู้คนนะครับ ก็มหาศาลนะครับ เดี๋ยวผมจะเบลอหน้าให้ที่หลังแล้วกันนะครับ เผอิญเยอะเกินนะครับ แล้วก็ อืม ถ่ายค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ คนเยอะมากจริงๆนะครับ เป็นที่ที่เปิดใหม่นะครับ ใครๆเขาก็อยากจะมาเดินกันครับ
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree. Doesn't always agree. What Thinking inside, what I'm thinking inside. About it, your gut can lie. And when you're hungry, but it hurts to eat. Do you actually wanna die? No, I don't. No matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. My life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how that makes sense.
ออกแบบสวนนะครับ คล้ายๆเซี่ยงไฮ้ เอาจริงๆนะ ก็ทำให้ผมนึกว่าอยู่สวนเบญจกิติเลยนะครับ ก็เป็นสวนที่แบบสไตล์ไฮโซระดับโลก เขาจะออกแบบกันสไตล์นี้นะครับ แต่ว่าคนเยอะเกิน แล้วอากาศก็ค่อนข้างร้อน แต่ว่าวิวดีมาก แล้วก็ทำเลดีมากครับ ก็ถามว่าวิวดีมากไหมก็ดีอะครับ เขาทำเป็นชั้นๆนะ เวลาเดินก็จะได้อยู่กันเป็นชั้นๆนะครับ
มันเป็นละครป่ะ
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it?
รูปแบบรูปแบบห้างนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้ก็เหมาะกับที่นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนจุดลง บี ที เอส แล้วแวะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างบนก็มีดูเป็นร้านเบอร์เกอร์น่ากินนะนะ ร้านอาหารก็ดูน่ากินนะ แต่ว่าคนก็ตามที่เห็นนะครับ มันก็แบบว่าเขาไปนั่งค่อนข้างจะเบียดเสียดกันทุกร้านเลยนะครับ แล้วก็พนักงานก็จะยุ่งๆกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทำคลิปต่อไปนะครับ เอ่อ หลังจากตอนนี้ก็คือฝีมือการทำคลิปก็เริ่มดีขึ้นนะ ตามระยะเวลาไปนะครับ ส่วนเดี๋ยวคลิปเก่าๆที่ไม่ดีผมจะเริ่มทยอยลบออกแล้วนะครับ เอ่อ ก็ทำไปนะก็ยังทำไม่ดีพอนะ ก็ยอมรับนะครับ เอ่อ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูนะครับ ขอบคุณครับ
Person that actually matters. And every day I drive my car to my little job.
อ้าวแล้วครับ ท่านผู้ชมก็คือคลิปนี้ก็จะจบลงเพียงแต่เท่านี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมากินร้านอาหารนะครับ ตอนผมมากินร้านอาหารนะครับ ชื่อว่า NAMA นะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ตรงโรงแรมแกรนด์ไฮแอทนะฮะ อ่า อยู่ชั้น เดี๋ยวจะมีป้ายบอกเองนะครับ ว่าชั้นไหนลองถามพนักงานเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ในเดือนนี้นะ เดือนกันยานะฮะ จะมีโปรนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่เกินนะครับ จาก สองพันสี่ร้อย เน็ตนะ ประมาณนะ